สวัสดีครับ ผมขอรบกวนในชุดนอนนะครับ วันนี้เราอยู่กับวิดีโอเนื้อเรื่องของเกม Metro สองพันสามสิบสาม นะครับ ก็ถือเป็นวิดีโอต้อนรับเกม Metro Last Light นะครับ เนื่องจากภาค Last Light เนี่ย เนื้อเรื่องของเกมต่อจากภาค สองพันสามสิบสาม แบบบรรทัดต่อบรรทัดเลยนะครับ เหมือนกับเกมภาค Last Light เนี่ยพอเริ่มต้นมาก็จะพูดถึงเนื้อหาต่อจากภาคเดิมต่อทันทีโดยที่ไม่ได้เกริ่นอะไรเกี่ยวกับภาคเก่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ไว้เผื่อว่าใครอยากจะเล่นภาค Last Light และยังไม่เคยเล่นภาค สองพันสามสิบสาม นะครับ ก็จะได้มีไว้เป็นข้อมูลนะ ก็จะได้ทราบเนื้อเรื่องแบบย่อๆ แล้วก็คร่าวๆนิดนึงนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันนะ โดยเนื้อหาของ Metro สองพันสิบสาม นะครับ ก็เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันของนักเขียนชาวรัสเซียนะ โดยฉากหลังของเกมเนี่ยก็เป็นประเทศรัสเซียนี่แหละครับ ในช่วงปี สองพันสิบสาม เป็นช่วงเวลา ยี่สิบ ปีหลังจากสงครามนิวเคลียร์นะครับ ก็ตั้งแต่โดนระเบิดนิวเคลียร์มาเนี่ย ประชาชนที่เหลือรอดของประเทศรัสเซียเนี่ยก็หลบไปอาศัยอยู่ในรถไฟใต้ดิน ก็โครงข่ายรถไฟใต้ดินนะครับ แล้วก็สร้างเป็นอาณานิคมขึ้นมา แล้วก็อยู่ในนั้นมาตลอด ยี่สิบ ปีเลย เพราะว่า พื้นผิวโลกเนี่ย ของประเทศเนี่ยก็ เต็มไปด้วยสารกัมมันตภาพรังสี ทำให้ท้องฟ้าโดนบดบังนะครับ ไม่มีแสงแดดส่องถึงพื้น ต้นไม้ตายเรียบ สิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ติดสารกัมมันตภาพรังสีจนกลายพันธุ์ไปด้วย กลายเป็นสัตว์ดุร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยเรียกสิ่งมีชีวิตพวกนั้นว่าพวก mutant ก็จะมีหลายแบบหลายพันธุ์เลยนะครับอันนี้ แล้วก็จะมี mutant แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนตัวพิเศษนิดนึง ซึ่งจะถูกเรียกว่า Dark One Dark One นี่เป็นเหมือนกับ หัวใจหลักของนิยายเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึง Dark One กันบ่อยๆนะ ทีนี้เรามาดูฝั่งของตัวละครกันบ้างนะครับ พระเอกของเราเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าอาเทียม ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงชื่อเขาถูกหรือเปล่านะครับ ผมเป็นชายไทยเชื้อสายจีน ซึ่งกำลังพูดชื่อเด็กชาวรัสเซียอยู่ อาจจะออกเสียงผิด แต่เป็นเอาเป็นว่าอาเทียมแล้วกันนะ ซึ่งทีนี้เนี่ยอาเทียมเป็นเด็กที่เกิดหลังยุคสงครามแล้วนะครับ ก็คือตลอดชีวิตของเขาเนี่ย ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่บนดินเลย เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ มาอาศัยอยู่ในสถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว เขาไม่เคยรู้เลยว่าก่อนหน้านี้มนุษยชาติเคยใช้ชีวิตกันแบบไหนถึงได้มีสงครามกันมาก่อนนะครับ ลืมตามาทุกอย่างก็อยู่ใต้ดินหมดแล้ว ทีนี้เนี่ย เอ่ออาเทียมอาศัยอยู่ในสถานีรถไฟค่อนข้างจะริมริมของตัวเมืองแล้วนะครับ ลักษณะถ้าเป็นเทียบกับรถไฟฟ้าบนดินบ้านเราเนี่ย สถานีรถไฟที่อาเทียมอยู่ก็จะออกแนวเป็นแบบหมอชิดสะพานควายอะไรประมาณนี้นะริมริมแล้วจะสุดสายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ในขณะที่จะเป็นแบบเมืองหลวงของประเทศตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบสถานีกลางๆประมาณว่าแบบศูนย์กลางก็คือเหมือนแบบสยามหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ อาศัยอยู่ริมๆเหลือบๆเนี่ย ตัวสถานีที่เป็นบ้านเกิดของอาเทียมเองเนี่ยก็เลยประสบปัญหาถูกพวก mutant โจมตีแบบค่อนข้างหนักมากๆเลยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะพวก mutant แบบน่ารักน่ารักที่แบบกลายพันธุ์มาจากน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้นะครับที่แบบคานๆวิ่งวิ่งกิ้งกิ้งมากัดอะไรอย่างนี้นะแต่ยังมี mutant ที่แบบ เอ่อเป็นสุดยอดที่ผมพูดถึงก็คือ Dark One ด้วยนะครับที่มาคุกคามสถานีรถไฟของอาเทียมซึ่ง Dark One เนี่ย ไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะว่าใครก็ตามที่ไปเจอตัวเข้าเนี่ย ไม่ตายอยู่ตรงนั้นก็ประสาทหลอนบ้าไปเลยอะไรอย่างนี้นะซึ่งตรงนี้ก็มีประเด็นนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงในช่วงท้ายๆของเนื้อเรื่องนะครับก็ ทีนี้เนี่ยเรื่องบานปลายเพราะว่าไม่มีใครสามารถจัดการ Dark One ได้เนี่ย ก็เลยทางส่วนกลางนะครับทางส่วนกลางก็เลยส่งมือสังหาร ที่ใช้ชื่อว่า Hunter มามาช่วยปราบพวก mutant ที่แบบคุกคามให้นะทีนี้เหมือนกับ Hunter คนนี้เนี่ยรู้จักกับ อาเทียมเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ก็เพราะว่าอาเทียมเนี่ยเป็นเด็กเหมือนใฝ่รู้นะครับตามภาษาคนที่อยู่ใต้ดินมาตลอดชีวิตก็อยากจะรู้ว่าโลกภายนอกข้างบนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็สะสมพวกแบบโปสการ์ด ภาพแบบรูปภาพตอนเมืองยังหลั่นล้าสวยๆอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะมาแปะแปะแปะตามห้องแล้วก็ พอ Hunter มาเจออาเทียมเนี่ยเขาก็เอาแบบโปสการ์ดมาฝากอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนที่มาเจอกันเนี่ย ก็เกิดเรื่องนะครับเพราะว่าพวกมีพวก mutant ส่วนหนึ่ง บุกทะลุประตูเข้ามานะครับทางช่องลมแล้วก็เกิดเป็นการต่อสู้ขึ้น หลังจากจัดการฝูง mutant ไปนะครับก็เกิดบทสนทนาเล็กๆซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า Dark One นี่เป็นสิ่งที่อันตรายกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าเหมือนกับ อนอกจากจะรู้จักกับอาเทียมแล้วเนี่ย hunter คนนี้เขายังรู้จักกับหัวหน้าของอาเทียมด้วยซึ่งจากที่คุยกันเนี่ย หัวหน้าของอาเทียมหวาดกลัว Dark One มากๆเลยนะครับซึ่งทำให้ hunter คนนั้นแปลกใจว่าเฮ้ยหัวหน้าของอาเทียมคนนี้ปกติจะเป็นคนกล้าหาญจะตายนี่เป็นอะไรไปทำไมมาหงอตอนแก่อะไรอย่างนี้ทำไมไปกลัวอะไรกับแค่ mutant อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เขารับปากว่าเขาจะไปการ Dark One เนี่ยก่อนที่จะไปลุยเนี่ยฮันเตอร์ก็ทำการสั่งเสียกับอาเทียมนิดนึงด้วยการฝากสร้อยคอไว้กับอาเทียมโดยบอกว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เช้าเขาไม่กลับมาไม่มีชีวิตรอดกลับมาเนี่ยให้เอาสร้อยคอนี้เนี่ยไปที่สถานี police แล้วก็ไปถามหาคนที่ชื่อว่ามิลเลอร์มิลเลอร์จะรู้ว่าเอ่อเรื่องเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะได้ทำการแก้ไขต่อไป ก็ ทีนี้เนี่ยปัญหาคือเช้าวันต่อมาฮันเตอร์ก็ไม่กลับมานะครับ จากจุดนี้ไปเนี่ยเกมก็จะเข้าในส่วนของเนื้อหาจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าจะเข้าไปในส่วนของการเดินทางของอาเทียมแล้วจากเด็กที่ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่บนผิวโลกเลยแล้วก็ไม่เคยเดินทางไปไหนเกินกว่าสถานีรถไฟของตัวเองนะครับทีนี้เขาจะเริ่มออกเดินทางเพื่อเข้าสู่ใจกลางของ สถานีรถไฟซึ่งเป็นเมืองหลวงในประเทศตอนนี้แล้วซึ่งทีนี้เนี่ยอยู่ๆจะไปพูดอย่างนั้นกับพ่อตัวเองแล้วพ่อก็คงไม่ให้ไปนะครับทีนี้ อาเทียมก็เลย เอ่อเนียนด้วยการบอกว่าเขาจะไปรับงานอาสาเป็นคนคอยคุ้มกันรถสินค้าเพื่อที่จะขอติดรถเนี่ย เ, เดินทางไปด้วย แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปตามสถานีลึกเข้าไปในใจกลาง Metro นะครับสถานีรถไฟเครือข่ายสถานีรถไฟเนี่ยเพื่อไปให้ถึงตัวมิลเลอร์ให้ได้ ทีนี้จากนี้ไปจะเกิดเป็น pattern การโจมตีแล้วนะฮะเพราะว่า ทั้งเกมเนี่ยรวมถึงตลอดทั้งเรื่องของนิยายเนี่ย อาเทียมจะโดนโจมตีอย่างนี้แบบเป็นระยะระยะตลอดเวลา ก็คือระหว่างที่คาราวานของพวกอาเทียมเนี่ยกำลังเดินทางระหว่างสถานีต่อสถานีนะครับซึ่งก็จะเป็นทางรถไฟมืดๆอะไรอย่างนี้นะก็ พวกเขาก็ถูกโจมตีโดย Dark One นะครับตรงนี้ผม spoil เละแล้วนะก็ ในการโจมตีของ Dark One เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบใช้คลื่นพลังจิตนะครับก็คือโจมตีเข้าไปที่ประสาทของมนุษย์โดยตรง ทำให้เราเห็นภาพหลอน แล้วก็ สำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบช็อกและสลบบางคนก็หลับไปบางคนก็ อาจจะกลายเป็นบ้าไปเลยอย่างที่บอกนะครับทีนี้ถ้า spoil กันตรงนี้เลยเนี่ยที่จริงแล้วการโจมตีของ Dark One เนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีนะครับแต่เป็นการที่ Dark One เนี่ยต้องการจะสื่อสารกับมนุษย์โดยส่งเป็นคลื่นเสียงมาเพราะ Dark One คือ อืมน่าจะเป็นมนุษย์ที่โดนกลายพันธุ์ไปแล้วเพราะสารกัมมันตภาพรังสีนะครับหรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นแต่น่าจะเป็นมนุษย์นะแล้วก็ไม่สามารถพูดภาษาคนอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะครับร่างกายก็บิดเบี้ยวไปแล้วแต่ต้องการจะสื่อสารกับมนุษย์ที่ยังเหลือรอดอยู่โดยวิธีเดียวที่เขาทำได้ก็คือส่งกระแสจิตมานะครับทีนี้ มนุษย์เนี่ยอาจจะรับกระแสจิตนั้นไม่ได้ก็เลยทำให้เกิด ทั้งภาพหลอนบ้างเกิดภาพที่ไม่ปฏิปต่อบ้างเกิดช็อกสลบไปบ้างหรือประสาทกินไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ spoil แหลกแล้วนะก็ขบวนคาราวานของอาเทียมเนี่ยก็ถูก Dark One สื่อสารใส่เนี่ยนะครับแต่ทุกคนเข้าใจว่าโดนโจมตีก็เห็นเป็นภาพหลอนแบบนี้
Talking about that? What, what the hell is going on? What? Boris? Bo- Boris! Boris! Hey. What? Ah. Ah. My head! Artyom! What is it? Uh, uh.
Artyom! Over here! If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated.
จากภาพหลอนตรงนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นที่ต้องจดจำเอาไว้เพื่อไปพูดกันอีกทีนึงตอนจบเนื้อเรื่องนะครับ เป็นภาพหลอนเนี่ยเราจะเห็นภาพอาเทียม อาเทียมจะเห็นภาพของฮันเตอร์กำลังดวลตัวต่อตัวกับ Dark One อยู่นะครับ ก็ปรากฏว่า แน่นอนว่าแพ้ แต่ว่า ดูลักษณะการเคลื่อนไหวของ Dark One ให้ดีๆนะครับ ก็คือ ฮันเตอร์เนี่ยก่อนที่เขาจะ ออกไปล่า Dark One เขาก็พูดอยู่แล้วนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะไอ้ Dark One เนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการเองไม่ว่าจะต้อง แลกมาด้วยอะไรก็ตาม อันนี้เป็นประโยคของฮันเตอร์นะครับ ของผู้ล่าของคนที่แบบเป็นมือหนึ่งเลยในการจัดการไล่ฆ่าพวก mutant นะครับ ว่า เขาจะจัดการให้โดย ไม่ต้องกลัวว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม อันนี้เป็นประโยคที่พูดติดปาก และในภาพหลอนเนี่ยฮันเตอร์ก็พูดแบบนี้อีกนะครับ ทีนี้ แต่พูดไปอย่างนั้นแล้วเนี่ย Dark One พยายามจะสื่อสารกับฮันเตอร์ด้วยการเอามือโอบล้อมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผลฮันเตอร์ก็น็อกไปนะ แต่ก็ว่าแอบเหมือนก็แอบลุกขึ้นมาหรือว่า ไม่รู้ว่าใครนะครับ เอาปืนยิง Dark One ล้มไปอีก นั่นนั่นเป็นภาพหลอนนะ ที่อาเทียมเห็น แต่ทีนี้เนี่ยพอ ปติดประต่อใจความไม่ได้นะครับ อาเทียมก็ตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย mutant น้องหมูน้องแมวนะครับ ก็ก็บุกมานะฮะ จากการโจมตีนั้นเนี่ยสมาชิกของคาราวานก็ตายไปส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอาเทียมเองเนี่ยก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน โชคดีที่ว่าเดินทางไปใกล้สถานีต่อไปพอดีแล้วก็เลยมีทหารของสถานีนั้นเนี่ยช่วยเอาไว้นะ ทีนี้ พอรอดชีวิตมาได้แบบหวุดหวิดนะครับ ก็ทั้งหมดก็เลยไปเลี้ยงฉลองกัน รวมถึงพวกทหารที่ออกมาช่วยด้วยนะ ก็เหมือนกับชีวิตไม่มีอะไรมากนะครับ อยู่ใต้สถานีรถไฟนะ วันนี้ไม่ตายก็ถือว่าโชคดีแล้ว ก็เลี้ยงฉลองนะครับ กินเหล้าเมายากันสนุกสนาน ทีนี้ ระหว่างที่เลี้ยงฉลองกันเนี่ยอาเทียมก็โดนล่อนะครับด้วยเด็กคนหนึ่งมาเหมือนมาชวนคุยแล้วก็แบบว่าเอ้ยมานี่สิมีคนอยากจะคุยด้วยอะไรอย่างนี้นะก็ลาก อาเทียมออกไปนะพอคุยคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย คือมีคนผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าโบบันนะครับออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เรียกว่าโบบันแล้วกัน
Come here. You're Artyom, right? Sit down. Everybody calls me Bourbon.
โบบันเนี่ย ได้ยินกิตติศักดิ์ของเรามาว่าเราไปอยู่ใน ทางรถไฟแล้วแบบยิงกับพวกมิวแทนแล้วแบบโหรอดมาได้ก็ใช่ย่อยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเลยอยากจะจ้างเรา ให้เดินทางไปร่วมกับเขาด้วยเป็นเหมือนบอดี้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบช่วยกันลุยนะเพื่อให้ไปถึงจุดหมายคือเขาไม่สามารถเดินทางไปตามปกติได้เขาจะเดินทางไปอีกสถานีนึงเนี่ยเพื่อไปทำธุระส่วนตัวเกี่ยวกับการใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยที่ ต้องไปในช่องทางพิเศษช่องทางแบบที่ไม่มีใครใช้กันซึ่งเป็นช่องทางอันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องการคนมีฝีมือเพื่อที่จะ ไปช่วยกันสู้ไปช่วยกันยิงเผื่อว่าต้องเจออะไรนะทีนี้ อาเทียมก็รับปากว่าจะไปด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนกับ ขอเพียงได้มีเพื่อนร่วมทางหรือว่าคนรู้ทางนำทางเขาไปสถานีต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็พอใจแล้วนะครับเพื่อไปตามเป้าหมายการเดินทางของเขานะ แต่ทีนี้ก็ จากนี้ไปเนี่ยจะเกิดเป็นโศกนาฏกรรม <laughs> คืออาเทียมเนี่ยลักษณะคล้ายโคนันกับหรือคินดาอิจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปอยู่ใกล้ใครคนนั้นตายเรียบเริ่มตั้งแต่กองคาราวาน ในช่วงแรกนะแล้วเดี๋ยวโบบันเนี่ยก็ ลักษณะไม่ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่เริ่มจาก แค่เดินทางไปด้วยกันก็เป็นแบบนี้แล้วนะฮะ แต่จากนี้ไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า โบบันจะตายในทันทีนะครับแล้วเขาก็พาเราข้ามไปสถานีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นภาพแบบ ตลาดใหญ่ๆเมืองที่คึกคืนอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นการเปิดหูเปิดตาให้กับอาเทียมนะครับรวมถึงคนเล่นเกมเองก็เหมือนกันเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ จะว่า ระบบการยิงสนุกไหมก็ถือว่าธรรมดานะครับก็คือเกมยิงๆธรรมดาเพียงแต่ว่าฉากบรรยากาศอะไรมันสุดยอดนะครับแล้วก็มันเป็นโลกหลังสงคราม ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า มีแค่ไหนใช้แค่นั้นมีอะไรก็เอามาดัดแปลงให้ใช้ก็คือทุกอย่างจะแบบเหลืออะไรมาก็มาดัดแปลงให้ใช้ได้เหมือนชีวิตประจำวันปกติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เนี่ย แค่เราเดินอยู่ในตลาดเดินอยู่ในเมืองแล้วเราก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะผมชอบบทสัมภาษณ์อันนึงนะครับของผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่าให้เราลองเดินอยู่ในเกมเล่นๆนะครับทั้งภาคนี้แล้วก็ภาค Last Light เนี่ยเดินอยู่ในฉากเมืองนะฮะแล้วฟังตัวละครคุยกัน บางคนเนี่ยคุยเป็นนาทีนะฮะ คือที่จริงเราสามารถเดินผ่านไปในแบบสามแบบในสามวิก็เดินผ่านไปได้เลยแล้วไปทำภารกิจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งฟังเขานะครับสามนาทีสองนาทีอะไรเงี้ยเขาก็คุยไปเรื่อยนะแบบสองคนคุยกันเราจะรู้ถึงลักษณะการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในสถานีรถไฟเป็นบ้านนะครับก็ ตรงนี้ไปเนี่ยเวลาอาเทียมเดินทางไปกับโบบันนะครับก็จะได้เห็นในภาพพวกนี้แหละครับก็เป็นการเปิดหูเปิดตาทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวผู้เล่นไปด้วยซึ่งโบบันไม่ได้หยุดแค่ในสถานีรถไฟนะครับมีช่วงหนึ่งเนี่ยเขาต้องเดินทางขึ้นไปบนผิวโลกเพื่อที่จะ ลัดลัดข้ามไปนะครับแล้วไปไปลงที่สถานีรถไฟอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะก็เป็นการขึ้นมาบนผิวโลกครั้งแรกอีกเหมือนกันซึ่ง ระหว่างทางเดินทางกับโบบันเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็น ทั้งตัวผิวโลกเองได้เห็นการเป็นอยู่ของ คนในสถานีรถไฟว่าเขาใช้ชีวิตยังไงมีวัฒนธรรมกันยังไงนะครับรวมถึงเจอพวก mutant ตัวใหม่ๆอย่างเช่น demon นะครับเป็น mutant ที่มีปีกบินได้อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ แต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาเทียมเป็นตัวซวย <laughs> ก็ไปไปมาๆไม่นานเนี่ยก็ โบบันก็โดนจับ เหมือนกับเขาจะพยายามไป ไปหาคนที่เขาติดหนี้หรืออะไรอย่างนี้นะครับปรากฏว่าโดนลูกน้องของคนนั้นแหละจับไปแล้วก็เหมือนกับ คุยกันไม่เข้าใจนะครับเจรจากันไม่รอดก็โดนจับตัวไปเนี่ยเราพยายามจะไปช่วยแต่ก็ เราก็ดวงซวยไปด้วย <laughs> ก็คือโบบันก็ตายนะครับในท้ายที่สุดแล้วในระหว่างที่ เราคลาดกันกับโบบันแล้วโบบันโดนยิงตายเนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยอาเทียมก็ได้เหยื่อรายใหม่นะครับเรียกเหยื่อเลยแล้วกันเพราะไงก็ตายอยู่ดีนะ <laughs> คือเขาได้เจอกับชายที่ชื่อว่าข่านนะครับข่านเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นแบบสามัญสำนึกของมนุษยชาติเลยนะครับเป็นเหมือนหัวใจหลักตัวหนึ่ง เอ่อเหมือนกับ Dark One เลยนะครับซึ่งจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดของ Metro สองพันสามสิบสาม นะครับการทำความเข้าใจข่านเนี่ยทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของ เกมแล้วก็นิยายเรื่องนี้ได้แบบ ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับระหว่างที่เดินทางไปกับข่านนะครับข่านก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงที่เขาพา อา อาเทียมเนี่ยเริ่มจำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยวพอดูโพย เริ่มพาอาเทียมเนี่ยเขาพาอาเทียมไปเดิน ผ่านอุโมงค์ที่หนึ่งนะครับอุโมงค์นี้เนี่ยเป็นอุโมงค์ที่ ข่านบอกว่าเป็นอุโมงค์แบบว่ามีเสียงคนตายมีเสียงวิญญาณอะไรอย่างนี้นะครับคำพูดหนึ่งผมชอบมากเลยเขาบอกว่าข่านบอกว่า เมื่อคนตายเนี่ยวิญญาณออกจากร่างแล้ว ก็เท่ากับไม่มีที่สิงสถิตไม่มีที่ไหนก็ก็จะอยู่ที่นี่แหละอยู่ในที่ที่เขาตายมันไม่มีไปสวรรค์ไม่มีไปนรกไม่มีอะไรทั้งสิ้น วิญญาณต้องอาศัยอยู่ในร่างพอไม่มีร่างก็เหมือนแบบโดนทิ้งแต่งอยู่ตรงนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ก็อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสถานีรถไฟตรงส่วนอุโมงค์ตรงนั้นเนี่ย มีคนตายอยู่เยอะแยะทีนี้เนี่ยก็เลย กลายเป็นว่าวิญญาณก็อยู่ตรงนั้นเยอะแยะเหมือนกันพูดซะน่ารักเลยเยอะแยะ <laughs> คืออยู่ตรงนั้นเยอะตายกันเยอะอะไรอย่างงี้นะฮะก็ทีนี้เนี่ยตั้งแต่ประตูปากทางเข้าแล้วนะครับก็ ข่านก็บอกเอาให้อาเทียมลองเอาหูแนบ ฟังท่อดูสิเราจะได้ยินเสียงวิญญาณเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่เฉพาะเสียงหลอนๆอย่างนี้เท่านั้นนะครับ การเดินผ่านอุโมงค์ตรงนี้ไปกับข่านเนี่ยทำให้ผมดีใจมากเลยที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้แบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆนะอันนี้ <laughs> แค่ศึกษาหาข้อมูลเฉยๆแล้วมาพูดต่อเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนหนังผีไปเลยนะครับหลอนไปหมดอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ
I don't think the word who is applicable here.
Mom? Where are you? Mama!
Move aside, Artyom. A battle raged here long ago. The defenders still man their stations. Follow me, but remain at my back.
Castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium manto, alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto, Castone lapio asterium alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium manto.
โดยข่านให้ ข้อมูลกับ ทั้งคนเล่นแล้วก็อาเทียมนะครับว่าก็คืออย่างที่บอกก็คือวิญญาณตายแล้วก็จะอยู่ที่นี่นะแล้วก็ เขารู้วิธีจะผ่านเขารู้วิธีที่จะเดินลอดไปอะไรเงี้ยเขาบอกว่า อุโมงค์ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของวิญญาณที่ตายไปแล้ววิญญาณตายไปแล้วก็ยังใช้ชีวิตเหมือนกับยังมีชีวิตอยู่ทำกิจกรรมแบบเดิมๆ ใครที่ยังหวาดกลัวก็ยังกรีดร้องเด็กที่เคยเติมตามหาแม่ แล้วถูกมิวแทนต์ฆ่าตายก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่วนไปวนมารวมถึง รถไฟก็ยังวิ่งรวมถึง แม้แต่ยามนะครับทหารยาม ที่รักษาการสถานีรถไฟเนี่ยก็ยังยืนอยู่ซึ่งข่านก็ทำการแบบท่องมนต์แล้วก็เดินทะลุเข้าไปให้เราเห็นอะไรอย่างนี้นะฮะทีนี้เนี่ยที่เขารู้เยอะขนาดนี้ไม่ใช่เพราะอะไรเขาบอกว่า เขาเคยรู้จักกับคนพวกนี้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนข่านเคยอาศัยอยู่กับคนพวกนี้นะครับแต่ว่า คนพวกนี้โดนบุกทำร้ายแล้วก็ตายมีแต่เขาเท่านั้นที่รอดนะครับอันนี้เขาก็เลยรู้ว่าเออเหมือนตรงนี้มันเป็นอาณานิคมมาก่อนที่แบบ มนุษย์เคยมาปักหลักอยู่ในสถานีรถไฟแถวๆนี้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากเขาจะ เคยเห็นภาพการสูญเสียจุดเริ่มต้นมาแล้วเนี่ยก็ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับมุมมองชีวิตของข่านนะครับ นั่นคือตอนที่อาเทียมเดินเข้าไปกับข่านลึกๆเนี่ยได้เจอกับสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายลูกไฟนะครับซึ่งข่านเรียกว่าแอนนาโมลี
You can feel it coming, I see. That's a rare talent. You should use it. Don't move now. Don't move. We call that an anomaly.
ก็แอนนาโมลีเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนประจุไฟฟ้ากระพริบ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 ไป ถามผมหรือถามเกมเมอร์ทั่วไป <laughs> ถ้าเกิดว่าเจอลักษณะอย่างนี้นะครับเราอาศัยอยู่ในโลกของโลกหลังสงครามนิวเคลียร์ทุกอย่างเป็น mutant หมดอะไรก็ตามที่หน้าตาไม่เหมือนมนุษย์เนี่ย เจอปั๊บยิงก่อนถามที่หลังยิงแล้วไม่เข้าเราค่อยวิ่งยิงแล้วไม่ตายเราค่อยว่ากันอีกที <laughs> ทีนี้เนี่ยไอ้ลูกพลังแอนนาโมลีเนี่ยแล้วก็ลักษณะเหมือนกันอาจจะยิงไม่ได้หรือไงก็ตามเป็นเราเราก็คงวิ่งหนีไปก่อนแต่ทีนี้เนี่ย ข่านก็บอกอาเทียมนะครับว่าอย่าขยับยืนเฉยๆพอแล้ว ลูกพลังนี้ก็กระพริบกระพริบกระพริบห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็โดยที่ข่านอธิบายว่า Anomaly เนี่ยก็จะเล่นงานหรือเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหว แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะครับ ทีนี้ก็พอ พอเดินทะลุ เข้าไปลึกๆในส่วนของอุโมงค์ตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดมีพวกแบบ mutant ออกมาโจมตีข่านกับอาเทียมก็ยิงยิงสู้กันไปสักพักหนึ่งเนี่ย ในล็อตสุดท้ายของ mutant ที่บุกเข้ามาฝูงนี้นะครับ มันก็เจอเข้ากับ Anomaly พอดี ซึ่งข่านก็ย้ำคำเดิมนะครับบอกว่าอยู่เฉยๆ แล้วทันใดนั้นเนี่ย Anomaly ก็เข้าจู่โจม พวก mutant น้องหมาน้องแมวอะไรนะฮะที่วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ย จนไหม้เกรียมไปหมดนะครับ คือเข้าไปช็อต
Stay put. There's no need to interfere.
เผาเละเลยอะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้นะครับ มีคำพูดหนึ่งของข่านที่น่าสนใจข่านบอกว่า Anomaly เนี่ยไม่ได้เป็นทั้งมิตรไม่ได้เป็นทั้งศัตรู อยู่ที่เรามองมัน อยู่ที่เราปรับตัว คืออันนี้คือลักษณะหรือเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของ มนุษย์ หรือเป็นธรรมชาติที่มนุษย์ควรจะทำนะครับ ก็คือเราควรจะปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เราเห็นตรงหน้า ไม่ว่าเราจะเข้าใจมันหรือเปล่าก็ตาม ย้ำนะครับว่าไม่ว่าเราจะเข้าใจมันหรือเปล่าก็ตาม เราไม่รู้หรอกว่า Anomaly คืออะไร ข่านก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้มัน mutant มาจากอะไร อาจจะเป็นหิ่งห้อยก็ได้อะไรอย่างนี้ไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นหลอดไฟที่เกิดมีชีวิต แต่ทีนี้คือ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ข่านเข้าใจธรรมชาติของมัน แล้วก็ไม่ด่วนตัดสินว่ามันคือศัตรูหรือเป็นมิตร แน่นอนถ้าเกิดว่าเราไปเดินใกล้ๆมันเนี่ย มันช็อตเรา มันเป็นศัตรูแน่ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆ แล้วศัตรูเราวิ่งเข้ามาหา มันจะช็อตศัตรูให้เรา มันก็เป็นมิตร แต่ข่านไม่ได้ตีตา ไม่ได้ ตีความ ไม่ได้ด่วนสรุป ข่านไม่รู้จัก anomaly แต่ข่านก็ไม่สรุปว่ามันเป็นมิตรหรือศัตรู ข่านแค่ปล่อยมันไว้อย่างนั้น แล้วก็ปรับตัวใช้ชีวิตตามมันไป ข่านเดินอุโมงค์นี้แบบชิลๆเลยนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เจอผีเนี่ยที่เราแบบขนหัวลุกกันนะ แบบอาเทียมก็งงๆเออเออเนี่ย แต่อาเทียมพูดไม่ได้นะครับ อาเทียมเป็นใบ้ <laughs> ใบ้นี่คือตัวเกมไม่ให้พูดนะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ให้พูด แต่คือแต่เวลาโดนกัดเราจะพูดนะ จะร้องอัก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  ก็ เอ่อคนเล่นก็เหวอ แต่ข่านนี่ก็คือเหมือนแบบเดินชิลเลยครับ รู้เลยจังหวะว่าตรงนี้ต้องหลบ ตรงนี้ต้องไล่มนต์ ตรงนี้ต้องพูดอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ คือข่านปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ ข่านไม่รู้ว่าทำไมคนตายถึงได้ยังมีร่างเงาเงาเดินอยู่ในอุโมงค์ ข่านไม่รู้ว่า anomaly คืออะไร แต่เขาปรับตัวและก็ไม่ตัดสินว่ามันเป็นภัยร้าย ปกติเราเห็นผีเราคือผีเราคือวิ่งแล้วนะครับ แต่ข่านไม่ ปกติเราเห็นประจุไฟฟ้าลอยแป๊บๆๆมาแล้วก็ยิงไว้ก่อน แต่ข่านไม่ทำก็เราก็ปรับตัวอยู่อย่างนั้นได้นะครับ อันนี้คือ เอ่อเหมือนเป็นแนวคิดในการใช้ชีวิตของข่านนะครับ แล้วการที่เรื่องราวมาเกิดขึ้นใน Metro สองพันสามสิบสาม เนี่ยเป็นเพราะโลกเรามีคนแบบข่านน้อยเกินไปนะครับทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ เดี๋ยวพอในช่วงท้าย ของเนื้อเรื่องเนี่ยก็เราก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เนื้อเรื่องน่าจะประมาณสักสอง part นะ เพราะฉะนั้น part หน้านี่ก็น่าจะจบนะครับ เพราะว่า part หน้าเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นเรื่องราวในช่วงท้ายของเกม Metro สองพันสามสิบสาม แล้วเนี่ย ก็จะมีบทวิเคราะห์ด้วยเนื่องจาก เนื้อเรื่องมันมาจากนิยายนะครับ มันจะมีการอุปมาอุปไมย การ แทนค่าเปรียบเปยเปรียบเทียบเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าทำไมเกมแอคชั่นเกมหนึ่งมาถึงได้แบบมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งนักนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ